สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์วันที่ 13 สงกรานต์วันแรก อันนี้คืออาบน้ำให้ลูกเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวให้ดูน้องนับดาว โอ้คือมือแถวหลาแป๊บนึงเด้อค่ะ นี่จ้าวันนี้เราแจกจุดสงกรานต์สีเหลืองเหรอเลิก ทำไมน้อง
มันได้เหียน้อง
น้องร้อน เฮ้ย ย้อนแสงนะนี่ คุณยายแม่อุ้ยย้าออกมาแม่อุ้ย ย้าออกมาแน่เออร้องแล้วน่ะ อุ้ยน้องง่วงนอนแม่น้องง่วงนอนเหรอลูก น้องง่วงนอน โอ้ย่างไปย่างไป
น้ำปลาคลึง
ย่างไปก็เลิกกลับไปย่างไปคุณ มันย้อนแสงเบิ่งได้เหยียบขวดแชมพู น้องว่างนัน ไหนตรงนี้ย้อนไหมคุณยายเอ้ยอยู่ตรงนี้ก่อน นี่ไม่ย้อนไม่ย้อน
เอามีฮอดมาก็บอก
หวายง่วงแล้วพวนน่ะ โอ้ น้องหิวนมตาก็จะรับ น้องหิวนมเหรอลูกหืม น้องหิวนมเมื่อน้องก็ออก ว้ายน้องเป็นยายเท่านะ น้องจะใจจุดจงการนะ ละเลิก น้องใจจุดจงการเหรอ เงย ขี้ด้วยเมื่อเช้า ขี้ก่อนอาบน้ำเหรอลูก
ขี้หรอก
ขี้ละ ย่าทวดมาแต่วัดร้อยคนไล่ไหมอุ้ย วัดคนไล่ยะ คนไล่ยะวัด
ไล่บ่
เบิ่งพออุ้ยกัน พออุ้ยกับห่อยาอุ้ย เหรอลูก เหรอลูก เหนียงเหนียงเหนียง ตาพงก็มาถึงแล้วเมื่อวานแต่ว่าตาพงไปหายายออนเหรอลูก ฮะ ตาพงไปหายายออนเหรอ พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ตาพงจะมาใช่ไหม เป็นดำดำทลายายมันก็ย้อน นี่แบบนี้ทำไมในกล้องหนูเหมือนดำจังเลยอะลูก นี่วะน้อง น้องไม่ได้ดำนะลูก เนี่ยก็ไม่ได้ดำนะ แต่ในกล้องหนูทำไมมันดูแบบ ตึงๆจัง กินข้าวมาเลยไหมอุ้ย
น่ากินข้าวต้มเลยส้มนี่ ไปกินข้าวต้ม
อ๋อ
ขนมก็บ่มีนี่
โนนค่ะไอซอง พูนนะไอซองซองเอ้ย แซบยาซอง ดูนิ้วตับตับ โอ้ยดูเหงื่ออ้อยายเหงื่อเอาไปเข้าเอาไปเข้าเอาไปเข้า บอกว่าแล้วเหงื่อ เอาไปเข้าพัดลม นี่ บรรยากาศ บรรยากาศที่บ้านอา บรรยากาศที่บ้านอาฮะ เอานอนแล้วแม่น่ะ คือโลกเทล่ะ
โลกก็ยังมันลุก
โลกละเนาะ ของเด็ก
ของเด็ก
มีแต่ของเด็ก
ถึงผู้ใหญ่ถึงเด็กถึงผู้ใหญ่เอวเอวเอวนอนใส่ชุดสีฟ้าสี
สีเหลือง
สีเหลือง
เอาหั่นไปทางเลยล่ะลูก
ไปทางเลยสุฟ้าเลยไม่รู้สุฟ้าให้เลยไม่รู้ สุฟ้าให้เลยไม่รู้ โอ้ดึงมาไม่นอก
เอาเสื้อออกได้คุณยายเออ
ตั้งสวยๆตั้งสวยๆตั้งสวยๆ
นี่ไง
สวยๆ
น้องชอบโบเหรอลูก เออนะ
อยากกินจุแล้ว
อยากกินนมเยอะเหรอลูก
เบิ้งสุเหี่ยงคอเงี่ยงแม่เราเพื่อพันเบิ้งแล้วก็คอเงี่ยง เนี่ย
หิวนมนะคะแม่อุ้ย พูดนะ ดูดมือแล้วหิวนม อุ้ยก็ขี้ซอกไว้ สุดแต่ยังกัดหมดก็ได้ นี่ยายอันนี้ก็พับมาเลย ขีดซอกหาไม่ถูก หาเลยยายมันคือกัดแต่ค่อยนมหมดก็ได้
อยากกัดคนคุม มันไม่
น้องหิวเหรอลูก แม่อุ้ยป้อนนมเด้อเรือหน่อยนึง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ เพราะว่านี่ก็คือสภาพ อาบน้ำให้ลูกเพิ่งเสร็จยังใส่ชุดนอนอยู่เลย เช้าเช้าน้องนับดาวอาบน้ำประมาณ8 โมง นี่ก็ เดี๋ยวจะไปไอ้นี่แหละ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัว วิถีแม่ลูกอ่อนที่แท้ทรูหน้าสดกว่านี้ก็ ปลาที่ในตลาด หน้าสดมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อันนี้ก็หมาน้อย สงกรานต์ไปเล่นไหนกัน สงกรานต์ไปเล่นไหนกันคะ ส่วนของนกก็คือสงกรานต์อยู่บ้านเลี้ยงลูก อุ้ยมันตกกันเลยเนี่ยอุ้ย มันไม่ใช่อะไรเนี่ย คันนั่นน่ะ นี่หน้าบ้านอานะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ด่านตรวจตรงนี้ก็คือ นี่เลย บรรยากาศหน้าบ้านอา อันนี้ก็ข้างๆ ไม่แต่ผม ไม่แต่ผม โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วย กดกระดิ่งให้นกด้วยนะคะ เดี๋ยวนกจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้นกด้วย คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์ นกก็อ่านทุกคอมเมนต์เนาะ แต่อาจจะไม่มีเวลาตอบนะคะ แต่ก็ อ่านทุกคอมเมนต์ กดใจให้ทุกคอมเมนต์นะคะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย บ๊ายบายค่ะ